ไหนสนใจแคปซูลไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ตรงกลาง
ตรงกลางนี่เลยฮะ
ข้างล่างนี่เลยเหรอ
เนี่ยข้างหน้าเลยครับเด่นสุดเลยคนนี้
คุณแม่เฉลาของเรานะ
ชาเหลา ใครจะชื่อเฉลา
คุณแม่เฉลา
แม่เฉลา
คิดว่าคุณแม่เฉลามีคู่บนเวทีนี้ไหมหรือว่ามาหลอก
ผมว่าต้องมีแหละ
มันต้องมี
คิดว่ามีเขาคู่กับใคร
นี่พี่โยหรือเปล่าพี่โย
พี่ตาม
ข้างบนเลยเหรอ
พี่อ่านเกมไม่ขาดพี่อ่านเกมไม่ขาดผมว่าน่าจะเป็นน้องฟางมากกว่า
เดี๋ยวอันนี้ส่วนตัวคุณแล้ว
เฮ้ย
มันเกินไป
เกินไป
แล้วทำไมมองแต่น้องฟาง เพราะอะไร
เอ้าก็โอ้ตายแล้ว
ดูซิว่าน้องฟางเขาหน้าไทยหรือเปล่า
สเปคหน้าไทย
น้องฟางเขาหน้าไทยหรือเปล่านะ
แล้วเขาเต้นไม่ธรรมดานะขอเพลงให้คุณฟางหน่อยได้ไหมฮะ
พอ
มาพี่ลงมาลงมาลงมา
ไม่เต้นอย่างเงี้ย สู้พี่หอมผมไม่ได้หรอก สู้พี่หอมไม่ได้หรอกดนตรีมาหน่อยดนตรี
บ้า
เดี๋ยว
ได้ไหม เป็นไง แต่ใคร
อะไร
ก็เต้นสู้แม่เฉลาไม่ได้หรอกฮะ
แม่เฉลาเหรอจริงเหรอ
เฮ้ย
แม่
ดูเพลง
แม่น่ะ
แม่จัดไป
ไม่เตะขาด้วย
ลีลามา รู้เลย เรียนบุญเลิศลีลาดมา รู้เลย
ยังไม่ทันถามเลยเหนื่อยแล้วปิดแคปซูลค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.